4 ราศีดวงชะตาเปลี่ยนชีวิตพลิกผัน หลังพระราหูโยกย้าย เมื่อดวงมีการโยกย้ายราศีส่งผลให้ดวงชะตาของคนมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ ราหูจะมีการโยกย้ายราศี ซึ่งราหูในที่นี้ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่มีความสำคัญในการอ่านดวงชะตา เพราะว่าเป็นหนึ่งในดาวตีเทพ ซึ่งการที่ราหูมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ก็จะส่งผลกับดวงชะตาสี่ราศีมีการเปลี่ยนแปลงไป ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงชะตาเปลี่ยนชีวิตพลิกผันได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีนถือว่าเป็นเจ้าในงานนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นราศีที่โดนพระราหูทับแบบตรงๆ เต็มๆ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป การที่ราหูเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาแบบนี้ แสดงว่าดวงของชาวราศีมีนกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงาน หากใครคิดว่าอยากจะย้ายงาน เปลี่ยนงาน ก็มีโอกาสที่จะโยกย้าย ก็จะมีโอกาสที่จะโยกย้ายสมใจ แต่ถ้าไม่คิดว่าอยากจะโยกย้ายไปไหน ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายภายใน เช่น การย้ายแผนก การเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือว่าการย้ายออฟฟิศ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆ อาจจะวุ่นวาย หรือมีเรื่องให้ต้องปรับตัว แต่สักพักทุกอย่างก็จะลงตัว ราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม สำหรับชาวราศีกันย์เป็นราศีที่โดนราหูเล็งดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนออฟฟิศ หรือว่าการเปลี่ยนบ้าน แต่เรื่องที่ควรระวังก็คือ เรื่องของการทำงาน ขอให้ท่องเอาไว้เลยว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง อย่าไปหวังพึ่งคนรอบข้าง เพราะว่าดวงของชาวราศีกันย์ต่อจากนี้ไปจะหวังพึ่งคนอื่นได้ยาก แต่ถ้าพึ่งพาตัวเองรับรองว่าความสำเร็จจะเป็นของชาวราศีกันย์แน่นอน ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่เหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนาน เพราะว่าเป็นราศีที่โดนราหูทับแบบเต็มๆมายาวนานมาก ส่งผลทำให้ช่วงที่ผ่านมาต้องเหน็ดเหนื่อยกับหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การดำเนินชีวิต เรื่องครอบครัว แต่พอราหูย้ายออกไปแล้ว ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษดีขึ้นอย่างมากๆ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างเกินฝัน ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลเรียกว่าเป็นราศีที่โดนอิทธิพลของราหูมายาวนาน เพราะว่าโดนราหูเล็งดวงชะตา ส่งผลทำให้ช่วงที่ผ่านมาต้องเจอกับอุปสรรคปัญหา ความกดดันในหลายๆเรื่อง แต่หลังจากที่ราหูมีการโยกย้ายราศีออกไป ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลดีขึ้นอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีตุลคิดหวัง อยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำโดยด่วน เพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ